หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบ เรื่องการเดินทาง การทดลองถุงน้ำเจาะไม่แตก วัสดุอุปกรณ์ ดินสอสี และถุงพลาสติกบรรจุน้ำ ขั้นต่อไปคือวิธีการทดลองนะคะ ใช้ดินสอสีนะคะ เจาะทะลุนะคะ อีกด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ค่อยๆเจาะทะลุทีละแท่งนะคะ จนครบทุกแท่งเลยนะคะ ขั้นตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเด็กๆด้วยนะคะ
น้องๆสงสัยไหมคะว่าทำไมน้ำจึงไม่รั่วออกจากถุง ที่เป็นเช่นนี้เพราะถุงพลาสติกผลิตขึ้นจากโมเลกุลที่เกาะเกี่ยวกันเป็นสายโซ่ยาว ซึ่งเรียกว่าโพลิเมอร์ทำให้มีคุณสมบัติในการยืดตัวได้มาก เมื่อดินสอทะลุผ่าน โมเลกุลของโพลิเมอร์จะปิดผนึกรอบๆแท่งดินสอ เพื่อป้องกันน้ำรั่วออกมานั่นเองค่ะ